สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์นะคะ ก็มาต้อนรับญาติธรรมที่น่ารักนะคะ เพราะว่าวันนี้ตรงกับวันพระนะคะ เป็นวันจันทร์ที่ นี่ที่อะไรนะ
วันที่ห้า
<laughs>
ค่ะวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ที่ห้าค่ะ
ฮะ เอานี่วันศุกร์อ๋อเมื่อวานเราไปเที่ยวมาขออภัยอ๋อเมื่อวานเราไปเที่ยวมาพี่น้อยเราเลยนึกว่านี้วันจันทร์อ๋อนี่วันศุกร์ที่5กุมภาพันธ์นะคะ ตรงกับวันพระด้วยนะคะแล้วก็มีญาติธรรมน่ารักทั้ง3ท่านนะคะ ก็นำอาหารมาร่วมออกโรงทานด้วย แต่ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวก่อนสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
สมจิตค่ะ
คุณสมจิตค่ะ
ค่ะ
นุชนภาค่ะ
คุณโน้ตค่ะคุณป้าค่ะชื่ออะไรนะคะ
โสภาค่ะ
ค่ะ
โสภาค่ะ
ป้าโสภา
ค่ะวันนี้เอาอะไรมาร่วมบุญลงทานกับมอเตอร์ธรรมบ้างคะ
เยอะเลย
มีข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
เหนียวหมูปิ้ง
โอ
ขนมจีน
หมูปิ้งปิ้งตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
้
เช้า6 โมง
โอ้โห
โห
ก่อนที่จะตั้งใจว่าวันนี้เอามา
ไหนดูดิเดี๋ยวนะคะ
ที่มอเตอร์ธรรมเนี่ยคิดยังไงก่อน
ไหนหมูปิ้งโอ
คิดถึงมอเตอร์ธรรมค่ะ <laughs> ไม่ได้มาทำบุญนานเลยค่ะ
้
แล้วยังไงอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าอยากจะทำหมูมาร่วมบุญกัน
ไม่ได้มาทำบุญนานแล้วค่ะไม่ได้มานี่นานแล้วก็คิดถึงก็อยากมาค่ะค่ะ
ค่ะ
นี่
ค่ะ
โมทนาโมทนาด้วย
นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง้
แล วคุณนุชเอาอะไรมา
ค่ะเอาขนมจีนน้ำยาไก่ค่ะ
โอ้โหเราทำตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ทำตั้ง
นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้งโอ
ทำแต่เมื่อคืนค่ะแล้วก็เช้าก็มาทำต่ออีกค่ะ
้อย่างเยอะ
เพราะว่ามันต้องเคี่ยวใช่ไหม
ค่ะต้องเที่ยว
อนุโมทนาบุญด้วยจริงๆเลย
แล้วก็
ก็ต้องถามคำถามเดียวกันว่าแล้วคิดยังไงถึงเอาอาหารมาร่วมออกโรงทาน
คือเห็นทางวัฒนธรรมนะคะทำบุญทำโรงทานออกโรงทานทุกวันพระค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าสักครั้งหนึ่งอยากจะมีโอกาสนำสิ่งที่เราพอมีพอได้เอามาแบ่งปันค่ะคุณ
ค่ะ ค่ะ
ตุ้ย
สาธุ
แล้วก็ มันไม่ได้มานานแล้วเนาะ <laughs> ไม่ได้ทำบุญนานแล้ว
ค่ะ
ก็อยากชวนทุกคนนะคะที่เป็นญาติธรรมเราพอมีโอกาส
อืม
ให้ได้ก็มาให้ร่วมกันค่ะสถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนสะพานบุญของเรานะคะคุณตุ้ย
สาธุเลยอ่ะ
สาธุสาธุ
แล้วก็ มาเติมบุญเราได้เรื่อยๆค่ะ
สาธุ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เพียงแต่นำอาหารลงทานมาเท่านั้นเอาหอบอะไรมาด้วยเนี่ย
ค่ะ
เป็นเศษจะบอกว่าคนอื่นเขาบอกว่าเศษสตังค์แต่ไม่ใช่นะคะมันเป็นพลังบุญค่ะ
ใช่
เราทุกครั้งที่เราจะหยอดทำบุญเราจะสร้างห้องน้ำก็
ค่ะ อืม
มอเตอร์ธรรมเขามีบุญสร้างห้องน้ำนะคะ เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม หนึ่งในนั้นคือ1 บาทของเราเนี่ย บุญนะคะ
ค่ะ
อยากจะให้ญาติธรรมทุกคนทำแบบ
จริงๆแล้วถามว่าบอก1 บาทนะครั้งละ1 บาทแต่นี่กี่ครั้ง
300ค่ะ
300บุญแล้วสาธุ
ความวิริยะนะคะสาธุ
ไม่ถึงที่บอกนะคะว่าปัจจัยที่ทำเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยพี่น้อยอยู่ที่กำลังศรัทธาถามว่า
อืม ใช่ค่ะ ใช่
ทำตั้ง 300 ครั้งอ่ะ
<coughs> ค่ะ
ใช่ไหมอย่างพี่น้อยเมื่อวานไปทำมากี่ครั้ง
ความมุ่งมั่น
เมื่อวานพี่น้อยทำกี่ครั้งครั้งเดียวแต่นี่ 300 ครั้งนะคะ
ครั้งเดียว <laughs> นี่ 300 ครั้งโอ้โห
ค่ะ
โอ้
ต้องค่ะ
นี่เป็นเจตนาของเราค่ะ
สาธุ
ค่ะ
เจตนาของบุญนะคะ
เล่าอารมณ์หน่อยเหมือนที่เรามาว่าพอตอนมาเปิดเนี่ย
มันแบบว่า มันเป็นบุญนะคะคุณเราได้
เหมือนเราดูผลบุญเราใช่ไหมตอนที่เราเปิดเนี่ย
ใช่ค่ะ พอเปิดเราหยอดกระป๋องวันละบาทแต่พอเรามาเปิดปุ๊บเราจะมาวันเนี้ยโอ้โหได้ขนาดนี้ค่ะหนักค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นแบบว่า บุญ1 บาทเป็นเศษเหรียญก็จริงแต่ว่ามันเป็นกำลังบุญที่เราปลื้มใจค่ะปิติใจที่เราจะได้สร้าง
ใช่ ใช่
คุณนพ กับคุณตุ้ยสร้าง ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ย
ค่ะ
ก็เราสร้างห้องน้ำสร้างทุกอย่างแต่เราไม่มีโอกาสตรงนั้นไงคะ
ค่ะ
1 บาทของเราคือได้สร้างร่วม
อันนี้คือโอกาสอัน
ล้อม
ล้อมลงไปเนี่ยอยู่ในอุทยานธรรมได้บุญทุกอย่างโมทนาบุญทุกอย่าง
ยิ่งใหญ่นะคะอืมใช่ค่ะ สาธุ
ค่ะ
ให้คุณนุชเลยนะคะแล้วก็คณะด้วยนะคะ
เลย อนุโมทนาบุญกับคุณป้าด้วยสาธุเลยค่ะ
นี่แหละปลื้มใจค่ะได้มีโอกาสเป็นผู้ให้เหมือนกันค่ะ
สาธุสาธุอย่างที่บอกนะคะพอเราได้ยินเราก็ปลื้มใจด้วยนะคะแล้วก็คุณป้าที่มาข้างก็ไม่ได้มาเป็นเพื่อนอย่างเดียวมาร่วมบุญด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคุณป้าร่วมบุญอะไรคะ
ร่วมบุญอะไรบ้างวันนี้
มา <laughs> ว่าจังได
พระสงฆ์อาพาธ
ค่ะถวายพระสงฆ์อาพาธแล้วก็สร้างโบสถ์สร้างศาลาปริยธรรมหลวงพ่อ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ
วัดป่าจริยธรรม
วัดป่า
ป่าจริยธรรม
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะโอ้สาธุเลย
สร้างมหาอุโบสถด้วย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มาร่วม
เพราะว่า
ค่ะ
ตั้งใจจะทำ <laughs> แต่ก็ปัจจัยน้อยแต่ก็ตั้งใจมาแล้วค่ะ
ตั้งใจ
ความตั้งใจนี่แหละสำคัญค่ะคุณป้าค่ะ
ค่ะศรัทธามากอยากทำให้นั่น
ค่ะ
แล้วก็คุณพี่สมจิต
สาธุเลยค่ะ
ก็ทำเหมือนกันนะไม่ได้เอาแต่ข้าวเหนียวหมูปิ้งมาร่วมบุญอย่างอื่นอีก
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วสร้างห้องน้ำค่ะแล้วก็สร้างอุโบสถด้วยค่ะ
ส
ค่ะ
อ๋อสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะสาธุ
าธุนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
ก็อยากจะชวนนะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆทุกคนญาติธรรมทุกคน
ค่ะ
มาร่วมกันอีกครั้งค่ะ ค่ะ
อันนี้ตุ้ยทำแล้วต้องไปชวนทางนู้น
อ๋ออยากจะชวนทุกคนค่ะ
ค่ะ
มาร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ เนี่ย มันเป็นความแบบเติมบุญของเราเนาะคุณตุ้ยเนาะ
ก็อนุโมทนาบุญอย่างมากๆเลยจริงๆนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะอย่างที่ตุ้ยบอกว่าการสะสมบุญนะคะนำสุขมาให้พอวันหนึ่งที่คุณนุชเนี่ยสะสมลงไปโดยที่ตั้งใจทุกวันทุกวันทุกวันนะคะพอวันหนึ่งเนี่ยบางท่านบอกไม่เคยเห็นบุญตัวเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่แหละเนี่ยคุณนุชเห็นบุญตัวเองแล้วเพราะอะไรเพราะพอเปิดกระป๋องบุญขึ้นมาว้าวโหนี่บุญที่เราสะสมมาแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้
อิ่มใจไหมคะ อิ่มใจไหม อืม
ขนาดเปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อเช้านี้ค่ะเพิ่งเปิดเมื่อเช้านี้เลยค่ะ
อืม
กี่โมง
เมื่อเช้านี้ประมาณ7ขึ้นมาจากแพ็คไอ้นี่เสร็จก็ประมาณ7
อ่ะ
โมงค่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว8
อ่ะ
โมงกว่า ยังอิ่มบุญไม่หายเลยขนาดมาเล่านี่ยังน้ำตาซึมใช่ด้วยความปลื้มปิติใจเห็นไหมคะว่าการสะสมบุญอย่างที่ตุ้ยเคยบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าสมมติเราต้องการทำยอดใหญ่
ใช่ ดูเสียงเขาแบบว่าดูรู้ว่าเอ้ยจะรู้นะอย่าร้องฮะ ใช่ สาธุเลย ค่ะ
พอเรานึกถึงยอดนั้นปุ๊บเราใจเราเหี่ยวเลยนะคะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราตัดเอาว่าทีละบาททีละบาทเห็นไหมวันนี้คุณนุชได้มาตั้ง1กองเลยนะคะซึ่งเป็นกองบุญที่คุณนุชปลื้มใจและถามว่าทุกครั้งที่คุณนุชกลับไปมองกระป๋องบุญที่ว่างเปล่าอยู่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณนุชก็สุขใจแล้วมันก็ยังเป็นพลังบุญให้คุณนุชได้สะสมต่อไป่
ค่ะ ใช
ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าการสะสมบุญนำสุขมาให้วันนี้ทุกท่านทั้ง3ท่านนะคะก็มาร่วมบุญกับมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์พวกเราทุกคนก็อนุโมทนาบุญ
ใช่ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ
อย่างสุดซึ้งนะคะ ขอให้บุญนี้ที่ทุกท่านตั้งใจทำนะคะได้ประสบผลสำเร็จนะคะคิดหวังสิ่งใดในทางที่ถูกที่ตรงนะคะก็ขอให้สมปรารถนานะคะแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสาธุนะคะ
สาธุสาธุค่ะสาธุค่ะ
ก็เดี๋ยวกลับมาพบกับเราได้ใหม่นะคะในช่วงของไลฟ์สดที่หน้าโรงทานค่ะ
<laughs>